พี่หนึ่งพ่อหายไปไหนแล้วอะ นี่เราอยู่ที่ไหนกัน
คุณพ่อ พี่หนึ่ง
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
คุณพ่อ พี่หนึ่ง
เฮ้ย หายหายไปไหนแล้วเตย
นี่เราตกมาอยู่ในเรื่องเล่าของคุณพ่อได้อย่างไร พี่เต้ พี่เต้ ดูข้างหลังพี่เต้สิ
เจ้าใช่ไหม ที่มีส่วนทำให้โลกรุ่มร้อน ชอบใช้อาวุธทำร้ายทำลายผู้อื่น
มันเป็นแค่ปืนฉีดน้ำ
ไม่ มันเป็นเครื่องมือทำลายประเพณี ทำลายความรักที่ทุกคนเคยมีมาต่อกัน
ขอโทษท่านสิพี่เต้ แล้วเราจะทำยังไง
จงดูนี่ นี่คือเรื่องเล่าตำนานของเรา ที่จะทำให้เจ้าเข้าใจ
นั่นพ่อของเรานี่
ไม่ใช่ เขาคือเศรษฐีชราผู้น่าสงสารผู้หนึ่ง ที่ต้องการจะมีบุตร แต่ก็ไม่อาจจะมีได้ ซ้ำร้ายยังถูกดูถูกดูหมิ่น จากนักเลงสุราในหมู่บ้าน
น่าหนาแท้ แก่ตัวก็ไม่มีลูกหลานมาคอยดูแล มีทรัพย์มีสมบัติไปก็ไม่มีคนมาสืบสานต่อ
ใช่ ตัวข้านี่น่าอนาถนัก จะมีสมบัติใดมีค่าไปกว่าการมีบุตรไว้อยู่คอยได้ใกล้ชิดคอยเลี้ยงดูเป็นยอดกตัญญู แต่ข้ามานึกแล้วก็หวาดหวั่น ว่าหากข้ามีบุตร มีลูกมีหลานแล้ว เขาอาจจะไม่ใส่ใจดูแลข้าเหมือนดังที่ตั้งใจ แล้วข้าจะทำเยี่ยงไร ข้านี่อดสูตัวเองเหลือเกิน
ท่านลองไปทำพิธีบวงสรวงขอบุตรจากพระอาทิตย์พระจันทร์ดูสิเผื่อว่าท่านน่ะจะมีบุญ
เศรษฐีได้บุตรไหมคะ
ผ่านไปสามปี ก็ไม่ได้เกิดบุตร เมื่ออาทิตย์ยกขึ้นสู่ราศีเมษ ท่านเศรษฐี จึงพาบริวารไปบวงสรวง ขอบุตรจากพระไสย พระไสย มีความเมตตาสงสารเศรษฐีผู้นี้ จึงได้ขึ้นไปบนสวรรค์ ทูลขอบุตรจากพระอินทร์ให้แก่เศรษฐีผู้นั้น พระอินทร์ จึงให้ธรรมบาลกุมารเทวบุตร ลงมาเกิดเป็นบุตรของท่านเศรษฐี ธรรมบาลกุมาร เป็นบุตรผู้มีความสามารถเป็นเลิศ เป็นผู้ที่รู้ภาษานก และเรียนรู้ไตรเพท ตั้งแต่อายุได้เจ็ดขวบ
มาเถิดเจ้านก เจ้าจงมาอยู่รอบๆกายข้า บัดนี้ตัวข้าได้ศึกษาไตรเพทจนจบสิ้น ข้าได้ล่วงรู้ทุกสิ่งในสรรพวิชา ที่แม้ทวยเทพยังต้องร่ำต้องเรียนรู้ ดูเอาเถิดใครจะทรงภูมิปัญญาเท่าข้าหามีไม่
ท่านอย่าได้เย่อหยิ่งทะนงจนเกินไป
จงไปตามเหล่าชาวเมืองมา ข้าจะบอกมงคลให้แก่ทุกผู้ ธรรมบาลเก่งจริงกว่าทวยเทพเสียอีก
ในเพลานั้น โลกทั้งหลายนับถือท้าวมหาพรหมและท้าวกบิลพรหมเยี่ยงข้า เมื่อข้าได้ล่วงรู้ว่ามีผู้แสดงมงคลแก่มนุษย์ทั้งปวงเช่นนั้น ข้าก็อยากจะลองภูมิปัญญานะ ธรรมบาลกุมาร บุตรแห่งเศรษฐีผู้มีปัญญา เจ้ากล้าสอนสั่งคนอื่นได้ แต่ข้าอยากรู้ว่า เจ้าจะสอนสั่งตัวเจ้าเองได้สักแค่ไหน ข้าจะขอถามคำถามเจ้า สามข้อ
แล้วข้าจะได้อะไรจากการลองดีครั้งนี้ล่ะ
ถ้าเจ้าหาคำตอบได้ ข้า จะตัดศีรษะของข้า
อืม ย่อมได้
แต่ถ้าเจ้าทายไม่ได้ เจ้าต้องตัดหัวของเจ้ามาให้ข้า หรือว่าเจ้าจะขลาดกลัวไม่รับคำท้ากันแน่
ทำไมต้องทำรุนแรงกันขนาดนี้ด้วย
รับไปเลยโธ่แค่คำถามกระจอกกระจอกสั่งสอนให้รู้สำนึก
พี่เต้อย่าใจร้อนสิ
อย่าไปยอม
ข้ารับคำท้า
ปัญหาธรรมบาลกุมารสามข้อ ข้อที่หนึ่ง เช้าราศีอยู่แห่งใด ข้อที่สอง เที่ยงราศีอยู่แห่งใด และข้อที่สาม ค่ำราศีอยู่แห่งใด เพียงแค่ฟังคำถาม เจ้าก็ถึงกับอึ้งตะลึงงันไปเชียวหรือ อย่าลืม อีกเจ็ดวัน ข้าจะมาเอาคำตอบ ไม่เช่นนั้น เจ้า ขอขาด
คำถามแค่เนี้ยธรรมบาลตอบได้อยู่แล้ว
วันเวลาผ่านไป วันแล้ววันเล่า ธรรมบาล ไม่สามารถตอบอะไรได้เลย ผ่านไปหกวันยังทุกข์ทรมานที่สุด และที่มันน่าอดสูงก็คือ เขาเฝ้าคิดแต่จะเติบใหญ่ เป็นผู้ที่มีคนนับหน้าถือตา แต่ทว่าไม่ได้สนใจต่อบุพการี ที่ทิ้งให้อยู่อย่างเดียวดาย
ข้าจะทำอย่างไร ข้ากลัว พ่อข้า ข้าไม่อาจตอบคำถามท้าวกระบิลพรหมได้
เพราะเจ้าเฝ้าหมกมุ่น แต่การเติบโตของตัวเจ้าเอง เจ้าหาใส่ใจในความเติบโตของผู้อื่น เจ้าคิดว่าเจ้าได้ไปเรียนไปรู้ทุกสิ่ง แต่สิ่งใกล้ตัวเจ้า เจ้ากลับไม่มีเวลาใส่ใจ
หมายความสิ่งใด
เจ้ารู้ไหม ว่าพ่อรอคอยแค่ไหน ที่จะได้เห็นเจ้าลืมตามาดูโลก แต่เมื่อเจ้าเกิดมา เจ้า ได้สร้างความโศกาให้แก่พ่อแค่ไหน เมื่อแม่เจ้าเจ็บจนขาดใจ เจ้ารู้หรือไม่ เมื่อเจ้าโต เจ้าเก่ง แต่เจ้าก็ดื้อไม่เชื่อฟัง เจ้าใจร้อน จะสอนสั่งก็ไม่เคยใส่ใจ แม้เมื่อเจ้ามีปัญญา เจ้าก็กลับใช้เวลาไปในทางสร้างความเติบใหญ่แก่ตน จนลืมใครบางคนที่อยู่เคียงใกล้ และใครคนนั้นก็คือ พ่อ